มาค่ะทุกคนได้ฤกษ์ทำเล็บใหม่ผมใหม่วันนี้ที่ร้านบาร์บี้แลบสาขารัชดานะคะคอนโดอดิซานร้านสีชมพูจึ้งๆที่สุดในรัชดา สวยหวานบาร์บี้มาก อันนี้คือตื่นนอนมาแล้วก็ดิ่งมาที่ร้านเลย เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเอาเล็บเก่าออกค่ะ นี่ทำเล็บไม่พอนะคะ วันนี้อุ้มจะมาต่อผมนะคะ ให้เป็นสาวผมยาวจึ้งๆ ลูกค้าสามารถทำทั้งผมและเล็บไปพร้อมกันได้ ถ้าลูกค้าจองคิวไว้แล้วมาตรงเวลา เข้าใจป่ะนี่คอนเซปต์เล็บในวันนี้นะคะ ก็อย่างเดิมสายฝอขยี้ใจนะจ๊ะไม่ใช่สายฝอขยี้ใบนี่ ยาวที่สุดให้คนได้เคืองนำนะคะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าอุ้มทำเล็บมาอุ้มก็ใช้ชีวิตได้อยู่แล้ว ทรงเล็บที่เลือกไปวันนี้นะคะ เป็นทรงสายฝอปลายแหลมนะคะ ลายที่เราเลือกวันนี้ก็จะไม่เยอะมากนี่ อันนี้ก็คือตะไบเล็บจัดส่งแล้วเรียบร้อยจะบอกว่าช่างของเรานะคะ เนียบมากความยาวต้องเท่ากัน 2 นิ้วเป๊ะๆช่างเล็บของเราเนียบมากค่ะ แค่เพ้นปลายเฉยๆนะคะ ปลายเล็บจะต้องมีความเท่ากันและก็เส้นคมนะคะ ไม่งั้นไม่จึ้งพาสทงพาสเทลแต่มีความใส่ฝอ แล้วก็เหลือทำผมนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือต่อผมนะคะ เทคนิคการเปียให้เป็นสาวผมยาว อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะ เหลือประมาณ20%แล้วก็เลยพักเบรกด้วยการไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เช็คสภาพตัวเอง โอ้โหหน้าหยือมาก เป็นคนเกิดมาได้ไงเนี่ย เน่นะคะ อันนี้เสร็จแล้ววันนี้อุ้มไม่ได้ให้น้องจัดแต่งทำลอนใดๆทั้งสิ้น อุ้มก็จะให้แค่สระแล้วก็ไดร์เพราะเดี๋ยวมีนัดไปต่อหิ้วเขา นี่ค่ะ สวยแล้วผมยาวมาก เนียนมากเล็บสวยมาก ดังสุภาษิตที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะเล็บ ยกแก้วเบียร์แบบจึ้งๆ เล็บยาวๆ และนี่นะคะเป็นผลงานการต่อของน้องที่ร้านค่ะแบบเปีย เสร็จแล้วก็จะมาเป็นทรงนี้ค่ะ ที่ร้านเรามีบริการต่อผมมีทุกสีทุกไซส์อยากได้ความยาวไหนสีไหนจิ้มมาค่ะบาร์บี้แลบเรามี 2 สาขาทั้งอ่อนนุชแล้วก็รัชดานะคะ สามารถจองคิวได้เลยวันนี้ ไปเพื่อนสาว